แคนแผ่วแววดังคิดถึงความหลังอยู่วังสามหมอ ปีกลายอ้ายเคยนั่งรอศาลหลักเมืองเมื่อบุญเดือนสี่ กราบย่าคำบางจะไม่จืดจางจงรักภักดี แขนครอเครามาวิวีคิดถึงน้องนางน้ำตาไหลนอง งานบุญปู่ยัน สาบานจะรัก
ค่ะ วันนี้รู้สึก ดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะในการที่ท่านนายกค่ะ ท่านกรุงรัตน์ศรีสวัสดิ์นะคะ พร้อมคณะนะคะก็จะมีท่านรองนายกนะคะคุณนายด้วยนะคะท่านรองนายกท่าน ที่ปรึกษาท่านเลขาแล้วก็ในส่วนของทีมท่านสทนะคะ ทุกท่านนะคะ รวมทั้งท่านปลัดนะคะวันนี้ ทีมประจำของเรานะคะแล้วก็แม่ เขาเรียกอะไรนะคะสูงวัยอย่างมีความสุขใช่ไหมคะ ท่านมาลำให้วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณลำสวยมากนะคะประทับใจนะคะ ปรบมือปรบมือนะคะวันนี้ค่ะ ก็มาทำงานที่นี่นะคะ3 เดือนนะคะแล้วก็อีก15 วันนะคะ ส่วนความประทับใจนั้นมากกว่าใน เวลาที่มาทำงานอยู่แล้วนะคะก็ มาทำงานที่นี่รู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะที่ท่านนายกแล้วก็คณะมอบให้นะคะขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงนะคะแล้วก็ ให้ความเมตตาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ เลี้ยงให้แล้วก็ถึงวันที่ย้ายไปท่านก็ยังตามไปส่งที่ท่าอุเทนนะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ที่นี่มาก็คือมาได้รับแต่ความอบอุ่นนะคะ ก็ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะน้ำตาจะไหลจริงๆก็คือ ตั้งแต่รับราชการมาแล้วก็ท่านนายกเมตตาให้มาฝึกงานที่นี่ฝึกงานก็คือได้ตำแหน่งผู้อำนวยการนะคะเรียกว่ามาฝึกงานผู้อำนวยการฝ่ายบริหารที่นี่ที่แรกนะคะก็รู้สึกว่านะคะได้รับความรักความ เมตตานะคะทั้งทีมท่านนายกแล้วก็พี่น้องวังสามหมอทุกท่านนะคะทีมเทศบาลทุกท่านแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็น พี่น้องกันดูแลกันนะคะ เราทำงานเต็มที่นะคะเต็มอัตรากำลังที่เรามีถึงแม้ว่า ในส่วนของเราจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนนะคะก็ได้รับความดูแลจากท่านนายกเป็นอย่างดีนะคะก็วันนี้ก็ ดีใจค่ะแล้วก็ปลื้มใจมากในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณท่านนายกแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
แคนเสาผ่านไปกังโกบคราใด ก็มีดซีลี นัดกันเมื่อเพ็ญเดือนสี่กราบปู่เฮากับย่าคำบาง เสียงพินติดตรงน้ำตาไหลลงอยู่ทุกบาทยางผ้ากระต้อยพื้นน้อยบางบางซับน้ำตาบีดมาไหลโจก แทนมิตรสิลีน้องคนดีนี่อ้ายไปใส่ วังสามหมอขึ้นมาไวๆหัวใจอ้ายจะขาดร้อนร้อน กลับมาค
ครับที่เกษียณราชการไปแล้วก็หวังว่าท่านก็คงจะ
ื นกัน ให้สัมพันธ์เหมือนดังเก่าก่อนเถียงนาที่น้องเคยนอนควายบักตู้หมูน้อยยังคอยนาง
ระลึก
แคนแผ่วแววดังคิดถึงความหลังอยู่วังสามหมอ ปีกลายอ้ายเคยนั่งรอศาลหลักเมืองเมื่อบุญเดือนสี่ กราบย่าคำบางจะไม่จืดจางจงรักภักดี แขนครอเครามาวิวีคิดถึงน้องนางน้ำตาไหลนอง งานบุญปู่ยัน สาบานจะรักรวมจิต น้องบอกจะมอบอุทิศมอบชีวิตด้วยใจดวงเดียว ว่าทำสมุนทาเคยพาเกี่ยวก้อยเดินเที่ยว น้องจากไปไม่แลเลี้ยวลืมหมดแล้วบ่สัญญาของเฮา ลำพันชาติน้องใหญ่ทิวทัศน์สวยงามสบตาแล้วใจวาบวามนั่งอยู่แผ่ป่าร้านเจมุย น้องหายไปใส บ่เห็นมาเหมือนดังคำคุยตัดอ้อยจนหมุนอุยปุยถอนหญ้ามันกรีดยางผู้เดียว เสียงแคนเหงาเศร้า ผ่านหนองแวงโคกผ่านมา นกแซวแจนแวนทลาโอ้น้องจ๋าโปรดขึ้นมามองเก่า ตะเวนค่ำลงเหมือนปล่อยปงความหักสองเฮา คือทอดด้วยใจเงาเงา น้ำตาไหลยาวคอยน้องคืนมา แค้นเศร้าผ่านไปกังโกบคาใดก็มีดสิลี นัดกันเมื่อเพ็ญเดือนสี่กราบปู่เฮากับย่าคำบาง เสียงพินติดตรงน้ำตาไหลลงอยู่ทุกบาทยางผ้ากระต้อยพื้นน้อยบางบางซับน้ำตาบีดมาไหลโจก แคนมิดสิลีน้องคนดีนี่อายไปสาย วังสามหมอคืนมาไวๆหัวใจอายจะขาดร้อนร้อนกลับมาคืนกันให้สัมพันธ์เหมือนดังเก่าก่อน เถียงนาที่น้องเคยนอนควายบักตูหมูน้อยยังคอยนาง แคนเศร้าผ่านไปกังโกบคราใด ก็มีดสิลี นัดกันเมื่อเพ็ญเดือนสี่กราบปู่เฮากับย่าคำบาง เสียงพินติดตรงน้ำตาไหลลงอยู่ทุกบาทยางผ้ากระต้อยพื้นน้อยบางบางซับน้ำตาบีดมาไหลโจก แทนมิตรสิลีน้องคนดีนี่อ้ายไปใส วังสามหมอขึ้นมาไวๆหัวใจอ้ายจะขาดร้อนร้อน กลับมาคืนกันให้สัมพันธ์เหมือนดังเก่าก่อน เถียงนาที่น้องเคยนอนควายบักตู้หมูน้อยยังคอยนาง